ถ้ามีตัวน้ำหวายลองดูนะครับ มีปลาขึ้นอยู่เนี่ย เป็นปลาซัคเกอร์ว่ะ นี่ไง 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 ดึงกระโดนเลย ดึงกระโดนเลย กัดมันตัวใหญ่เลยแต่ไม่ใหญ่ครับไซส์นี้ นี่ครับไซส์นี้ นี่ไซส์นี้ แม่กัดตัวใหญ่เลยนึกว่าตัวใหญ่แล้วกัดไม่เต็มกัดเหยื่อไม่อมด้วย วัดกระดิ่งขึ้นมาเลยครับ นี่นะ กัดเหยื่อหำยาง โอ้มันก้อนครับโอ้มันก้อนสีดำนะตัวนี้ กับช่อนไซส์เนี้ย นี่ไซส์นี้ ไม่วัดกระดิ่งกระดอนเลยโอเคครับผมลองตีต่อนะ น่าจะมีตัวเยอะว่ะแต่ไซส์จะไม่ใหญ่ไซส์ประมาณนี้นะมั้ง สวัสดีครับ ลองดูต่อครับ นี่น่าสวยตรงนั้น กัดมันตัวใหญ่นะกัดโหดมาก กัดแม่งโบ้บ้าเลย แต่ขึ้นมาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เรายังไม่ได้เคลียร์เหยื่อเลยตายแล้ว พอเบ็ดเปิดมาตั้งนั้น กัดไม่โหดดีแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปลาแล้ว มันตะข่ายหรือว่าอะไรเป็นราวหรือเปล่า นึกว่าตะข่ายไม่ใช่ แต่เมื่อกี้มันกัดโจ๊ะตรงหน้าเลยนะ ลายเดิมนี่เคยจะมีตัววะ ลายที่มันกัดเมื่อกี้นี่ น่าอยู่ใต้ความสว่างมากัดนะ ปากขึ้นจิกผม แต่ตีไม่เคยแม่นเลย แต่อย่างนี้ก็น่าตีหน่อยนะ กัดโหดนี่ ตัวเดียวเหรอเหลี่ยมอย่างนี้ ครับผมหาเหลี่ยมใหม่ครับหนึ่งตัวนะกับหมายนี้นะ ปลาช่อนไซส์นี้ ไซส์ปลาเกลือครับไซส์ปลาเกลือเก็บหมดแล้วครับวันนี้เอาไปทำปลาแดดเดียวนะ ไปทำปลาเกลือกิน โอเคครับผมขอบคุณครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับปลา